สวัสดีค่ะ Gift for you destiny tarot ค่ะ ใครเหงาใจเพราะคุณมาดูกันนะคะ คนที่เดินหันหลังจากคุณไป แต่วันหนึ่งเมื่อเขาพร้อม เขาก็อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้ง แต่ตอนนี้เขาขออยู่คนเดียวก่อนนะคะ คนที่มีฐานะทางการเงิน ชอบดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัว เขายังเฝ้ามองดูสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาอยู่ค่ะ คนที่มีศีลธรรม ไม่ออกนอกลู่นอกทาง อยู่ในกรอบประเพณีที่ดีงาม เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เขาเป็นคนดีนะคะ ตอนนี้เขากำลังเหงาใจเพราะคุณอยู่ค่ะ ฝากกดปุ่มด้านข้าง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Gift for you destiny tarot เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ ขอให้สุขสมหวังในความรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ